เดี๋ยวช่วงนี้เรามาเปิดชีวิตเปิดใจศิลปินแห่งชาติ ผู้ได้รับการยกย่องให้เป็น1ใน 52 นายช่างเอก ในรอบ 200 ปีของกรุงรัตนโกสินทร์เลยทีเดียว อาจารย์จักรพันธุ์ โปษยกฤตในวัย 73 ปีกันครับ
สวัสดีครับอาจารย์จักรพันธ์ครับ อาจารย์ครับตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ดีเลย หมอให้ทำอะไรก็ให้ทำ
อ๋อตอนนี้อาจารย์ก็ต้องมาอยู่ในโปรแกรมของแพทย์คุณหมอก็จะคอยบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ละวันแต่ละวัน อ๋อครับแล้วต้องไปพบหมอบ่อยไหมครับตอนนี้ครับอาจารย์ครับ
ไม่เลย
อ๋อ
นานที
อืมครับ งั้นเวลาส่วนใหญ่ของอาจารย์จักรพันธ์ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับที่ซอยทองหล่อนะครับก็เป็นบ้านเป็นหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของอาจารย์เลย แล้วนี่ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงโอ้โหนี่ผมเป็นเกียรติมากครับอาจารย์ครับได้มาเห็นสถานที่ทำงาน จริงๆเลยนะครับที่อาจารย์ได้สร้างสรรค์งาน โดยเฉพาะมุมนี้นี่มุมอะไรครับอาจารย์ครับมุมนี้ครับ
รกเลย
<laughs> มุมโลก <laughs> รวมหมดนะครับนี่ดูฮะคุณผู้ชมดูครับมีนะที่ขาดไม่ได้เนี่ยศิลปินใหญ่นะครับจะต้องถึงพร้อมด้วยข้อมูลความรู้ที่จะขาดไม่ได้นะอาจารย์ครับ ประวัติศาสตร์ศิลปะ หรือว่าอาจารย์อ่านแนวไหนบ้างเนี่ยหรือยังไงฮะอาจารย์ที่อ่านเนี่ย
อ่านไปหมดแหละ ชอบอ่านหนังสือ
ซึ่งนอกจากจะเป็นจิตรกรนักวาดภาพแล้ว อีกบทบาทหนึ่งของอาจารย์ยังเป็นนักเขียนอีกด้วย โดยมีนามปากกาว่าสศิวิมลในนิตยสารพลอยแกมเพชรที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักกันดี ก็เพราะด้วยลีลาการเล่าเรื่องเฉพาะตัว มีแอบเหน็บเจ็บๆคันๆ และมีลายเส้นประกอบเรื่องราวทำให้ผลงานเขียนของอาจารย์เป็นที่พูดถึงและรู้จักกันในวงกว้างนั่นเองครับ
ตอนนี้ก็ยังเขียนอยู่ไหมฮะตอนนี้ครับอาจารย์ครับ
เลิกแล้ว
อ้าวทำไมครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้อาจจะ ถึงจุดอิ่มตัว
อ๋อ
ก็หยุด
ก็เลยหยุดมาหยุดนานยังอาจารย์
2-3 ปีมา
โอ้ก็นานแล้วเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ โอ้งี้แฟนๆไม่บ่นหาแย่เลยครับอาจารย์ครับ
ไม่บ่น
<laughs> พูดถึงผลงานศิลปะอันยิ่งใหญ่ของท่านศิลปินแห่งชาติอาจารย์จักรพันธุ์ โปษยกฤต ล่าสุดเมื่อปีที่ผ่านมาในโอกาสอายุครบ6รอบนะครับ72ขวบนะครับอาจารย์ครับปีที่แล้วปีนี้73แล้วนะครับ16สิงหาคมนี้อาจารย์ก็ได้ทำหนังสือออกมา2เล่มใหญ่ๆนี่ครับ ผลงานที่ขึ้นชื่อลือชาที่คนทั่วไปรับรู้ ในความเป็นสุดยอดของอาจารย์จักรพันธ์อย่างหนึ่งก็คือการวาดภาพคนเหมือนเนี่ยอาจารย์ฮะ คุณวิชัยรักศรีอักษรนามสกุลเดิมนะครับนี่ฮะ อันนี้ว่าปี57นี่เองนะอาจารย์ครับ โอ้สวยงามมากนี่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ที่การให้สีการ ใช้ความแม่นยำทักษะของอาจารย์ ที่ตกผลึกมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะอาจารย์ครับ อันนี้ใช้เวลานวาดนานไหมอาจารย์ครับ
ไม่นาน
ถึงวันไหมอาจารย์ครับ
ไม่ถึง
อ๋อ อันนี้วาดแบบวาดต่อเนื่องเลยจบเลยหรือวาดวาดหยุดหยุดวาดหยุดหยุดครับอาจารย์ครับ
วาดวาดหยุด
แต่ตอนนี้อาจารย์ไม่วาดอะไรอย่างนี้ไม่สามารถวาดได้แล้วเพราะว่าหนึ่งปัญหาสุขภาพด้วยใช่ไหมอาจารย์ครับ และสองมันอิ่มตัวแล้วเหรออาจารย์ครับ เบื่อแล้วครับ
ไม่เบื่อ ไม่อิ่มตัว ขี้เกียจวาด
ขี้เกียจวาด
สำหรับงานศิลปะของอาจารย์ก็มีหลากหลายรูปแบบ แต่ที่ถูกกล่าวถึงอยู่บ่อยๆ ก็ต้องเป็นหญิงสาวของอาจารย์ที่สวยงามดั่งเทพนิมิตเลยทีเดียว
อาจารย์แล้วคนแบบไหนที่จะมาขอให้อาจารย์ระดับศิลปินใหญ่อย่างอาจารย์จักรพันธ์วาดภาพเหมือนให้ได้เนี่ยครับ
ผมชอบหน้า
อ๋อ
ชอบหน้าตาคนนั้นเลย วาด
ไม่ใช่ว่าแค่อยากจะให้อาจารย์วาดหรืออยากจะเอาหน้าเดี๋ยวจ้างอาจารย์วาดรูปละล้าน2 ล้านไม่ใช่ อาจารย์ต้องชอบหน้าเขาด้วย
ด้วย ก็ชอบวาดคนนะ
คุณภัทราศิลาอ่อนนี่เจ้าแม่ S&P นะครับ เนี่ยอาจารย์ครับใช่ไหม นี่ครับอาจารย์ก็วาดไว้ตั้งแต่ปี 2535 เผลอแป๊บเดียวจะ30 ปีนะอาจารย์ครับ นี่ครับแหมก็ถือว่านี่ครับคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชอย่างเงี้ย นี่ครับบรรดาคุณหญิงคุณนายไฮโซสมัยก่อนนะครับ เห็นก็บอกนี่ถือว่าเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งนะอาจารย์ในวงการนะครับว่าคุณหญิงคุณนายไฮโซเจ้าสัวเศรษฐีเนี่ยถ้าใครยังไม่มีภาพวาดอาจารย์จักรพันธ์ถือว่ายังไม่แจ๋วจริงนะอาจารย์ครับ โอ้โหนี่ภาพนี้ขาดไม่ได้ครับ คุณนันทวันหยุ่นครับ อันนี้ภรรยาบิ๊กบอสผมเองครับ อาจารย์จักรพันธ์ครับ <laughs> อันนี้รู้จักกันมานานยังครับ
นาน อยากกันมานานมาก
สนิทกันมากเลยครับอาจารย์ครับ นอกจากวาดภาพคนเหมือนนะครับ ที่หลายคนชื่นชอบมากรวมถึงตัวผมด้วยคือภาพจิตรกรรมแบบนี้ฮะตัวพระตัวนางนางกินนารีนางรำนางไทยนางในวรรณคดีเนี่ยฮะ นี่อาจารย์ก็วาดเยอะนะครับอาจารย์ชอบยังไงฮะอาจารย์ครับ
ผมชอบ อะไรผมว่านั่นนะ
อย่างชุดเนี่ยพวกนางกินนารีนางรำนางละครต่างๆอาจารย์วาดไปเยอะมากเลยนะครับ อันนี้มันสวยยังไงอาจารย์ครับในความรู้สึกของอาจารย์นะครับ
ผมรู้สึกมันสวย
ใบหน้าท่าทางนี้ครับ
ใช่
แล้วก็ชุดนะครับ นี่มีคนบอกว่าอาจารย์วาดสวยกว่าของจริงนะครับอาจารย์ครับ ของจริงสวยขนาดนี้ไหมอาจารย์ครับ
ไม่ ของจริงไม่สวยอะ
อาจารย์มาใส่ให้มันแบบอลังการเลยนะครับอาจารย์ครับ ก็นี่นะครับก็รวบรวมไว้เป็นผลงานที่อาจารย์โดยทีมงานของอาจารย์รวบรวมทั้งหมดเลยนะครับ2เล่มนะครับ อันนี้ในโอกาสที่อาจารย์อายุครบ6รอบเมื่อปีที่แล้ว นะครับ ก็จำหน่ายนะครับเพื่อจะนำเงินรายได้เนี่ยไปทำนุบำรุงเรื่องของกิจการ ในการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม และงานศิลปะของอาจารย์ และการทำมูลนิธิด้วยอาจารย์ครับ
ซึ่งหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจหนังสือรวมผลงานจิตรกรรม อันเป็นหนึ่งที่สุดของอาจารย์จักรพันธ์แล้วล่ะก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่มูลนิธิเลยนะครับ
นอกเหนือจาก หนังสือรวมเล่ม6รอบของอาจารย์จักรพันธ์นะครับ ในช่วงประมาณสัก5ปีเนี่ยอาจารย์ก็ได้สร้างทำพัฒนาเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังวัดต่างๆที่อาจารย์ทำเมื่อก่อนนี่คือวัดเขาสุกิมที่จังหวัดจันทบุรี กับที่วัดตรีทศเทพในกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่อาจารย์ไปทำแบบเต็มที่เลยนะครับ ตอนนี้ยังไงไปถึงไหนแล้วอาจารย์ครับใกล้เสร็จหรือยังครับอาจารย์ครับ
มันไม่ค่อยดี
ยังไม่เสร็จเลยครับอาจารย์ครับมันเยอะยังไงหรือยังไงครับอาจารย์ครับ
มันเยอะ
เยอะนะฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้จะมีลูกศิษย์อาจารย์ทำ
มี
อาจารย์จะคอยไปตรวจอยู่เป็นระยะระยะ ตอนนี้ไปตรวจหลังสุดเมื่อไหร่ครับอาจารย์นานยังครับที่อาจารย์ไปตรวจนะครับ
ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เหรอฮะก็เพิ่งไปไม่นี่เองเนี่ยอาจารย์ครับ แล้วที่วัดเขาสุกิมนะครับ วัดเขาสุกิมนั้นเสร็จยังครับอาจารย์ครับ
ทำไปคิดอีกแล้วใหญ่
อีกเยอะเลยเพราะมันไกลด้วยอาจารย์ครับ อ๋อเพราะมันไกลอาจารย์ก็เดินทางลำบากเลยตอนนี้ใช่ไหมฮะถ้าเมื่อก่อนอาจารย์ก็ไปบ่อย อ๋อแต่ก็ยังทำต่อไป เป็นจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถเนี่ยอาจารย์ครับ โอ้นี่ฮะเป็นภาพพุทธประวัติใช่ไหมอาจารย์ฮะสวยงามล้ำค่าอลังการตาการตา แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย
และนี่แหละครับชีวิตที่เกิดมาเพื่อเป็นศิลปินอย่างแท้จริงของอาจารย์จักรพันธุ์ โปษยกฤต ซึ่งพวกเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรงไวๆเพื่อสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่อาจารย์รักและหนึ่งในนั้นก็คือหุ่นกระบอกนี่แหละครับ
อันนี้คือองค์กลางเนี่ยคือพระสุพรรณกัลยา
อ๋อก็เรื่อง
พระพี่นางพระสมเด็จพระนเรศวรครับ
ตะเลงพ่าย สมัยนู่นน่ะหงสาวดีกับกรุงศรีอยุธยานู่นเลยครับยุคสมเด็จพระนเรศวร
ครับ ครับ
อ๋อนี่เป็นองค์พระสุพรรณกัลยา
ฮะและนี่คือ สมเด็จพระนเรศวรตอนออกรบตอนออกสงคราม
อ๋อครับ
ตัวท่านในเรื่องนี้เราทำหุ่นถึงสี่องค์
อ้าวทำไมนะครับ
เครื่องแต่งตัวไม่เหมือนกัน
แล้วแต่เหตุการณ์นะครับ
แต่ ฮะและแต่ชุดรบเนี่ยจะมีสององค์ คือองค์เนี้ยลำตรวจพลอีกองค์หนึ่งจะขึ้นหลังช้างก็อีกองค์แต่แต่งเหมือนกัน
อืม อ๋อครับ
แล้วก็
อันองค์นี้นะครับ
องค์นี้มหาอุปราช
อ๋อครับ
มหาอุปราชา ฮะ
ก็จะเป็นชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของหงสาวดีพม่า
ฮะ ฮะ ฮะ
อันนี้คืออาจารย์จักรพันธ์เป็นคนปั้นเองเขียนหน้าเองแต่งชุดเองหรือยังไงครับ
ถ้าเผื่อเป็นอย่าง สมเด็จพระสุพรรณเนี่ยอาจารย์แต่งเอง
องค์นี้นะครับ
ปั้นเองเขียนเองนะ
ทั้งชุดเลยนะครับ
ฮะ
นี่ครับดูลายเส้นการให้สีการความอ่อนช้อยงดงามนะครับ
ฮะ ฮะ
นี่คือฝีมืออาจารย์จักรพันธ์ทั้งนั้น 100%
ฮะอันเนี้ย ตาเนี่ยเป็นแก้ว
อ๋อ
มีองค์เดียวที่ตาเป็นแก้ว
โอ้โห
ฮะ
อ๋อครับ
แล้วก็เครื่องประดับพวกเนี้ย ของแท้หมด
อาจารย์หาเองดีไซน์เอง
พลอยจริงทองจริงแต่ว่ามงกุฎตรง
โอ้โห
รัดเกล้าท่านเนี่ยเป็นเงิน อันนี้แล้วก็ออกแบบแล้วก็ให้ลูกศิษย์อาจารย์ที่ก็เป็นช่างเงินทำ
อ๋อ อืมครับ
ซึ่งเป็นทหาร นะฮะจ่าสิบเอกยุทธพงศ์เป็นคนทำ แล้วก็มาพอมาถึงพวกนักรบเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรหรือมหาอุปราชเนี่ย อาจารย์ให้ผมทำ
ให้พี่ต๋องทำ
ฮะ
ทำไมมาให้พี่ต๋องทำนะครับ
เพราะผมชอบอะไรบูบูอ่ะ
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผลงานซึ่งมีอยู่เป็นร้อยหุ่นเป็นพันหุ่นเลยด้วยซ้ำไปนะครับที่อาจารย์สร้างสรรค์มาตลอดชีวิตอย่างในตู้นี้เป็นที่เก็บหุ่นนะฮะ
ฮะ ครับ
นะอย่างผมเปิดดูหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ดูได้
นี่ฮะทั้งหลายทั้งปวงนะครับดูฮะ เนี่ยครับเนี่ยเก็บเนี่ยหุ่นเยอะมากเลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยที่อาจารย์ได้สร้างทำเอาไว้แล้วก็จัดแสดงในโอกาสต่างๆโอ้แล้วมี
ฮะ
ผลงานอาจารย์หมดเลยนะครับนี่ต้นฉบับหมดเลยครับเพราะนี่เป็นบ้านอาจารย์ในต้นของต้นฉบับทั้งนั้นนะครับ
ฮะ ฮะ อันนี้ก็ต้นฉบับ
นี่ภาพสเก็ตภาพวาดสมัยยุคต่างๆนะครับ
ฮะ
โอ้โหนี่ครับอันนี้หนึ่งตู้นะครับตัวนี้เหมือนกันไหมพี่ต๋องครับ ทุกตู้นะโอ้โหนี่เก็บผลงานดูนะฮะ
อันนี้ก็เหมือนกันนี่
นี่ฮะ
เนี่ยเปิด
นี่ฮะ โอ้โห นี่ตู้ศิลปินนะครับเนี่ยตู้ศิลปิน นี่ข้าวของเครื่องใช้นี่อาจารย์เขาเก็บสะสมเอาไว้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ทิ้งเลยนะครับเก่าๆนี่เป็นตำนานนะครับ
ฮะ อันนี้ก็คือหีบสีของอาจารย์แหละ ฮะ
นะนี่ยังใช้อยู่เหรอครับเวลาอาจารย์วาดรูปอ๋อ
ใช้ฮะใช้เวลาไปต่างจังหวัดก็เอาไปเหมือนกันนะเอาไปเขียนนอกสถานที่
นี่ฮะ นี่ครับภาพสเก็ตในยุคสมัยต่างๆนะครับนี่คงหลายสิบปีมั้งนี่ฮะ
นานฮะ
อาจารย์ก็มา เก็บเอาไว้
อันนี้สเก็ตที่จะเขียนรูป
หนุมานนี่นะรามเกียรติ์
รูปตึกพรหมาสก็มีรูป ไอ้ พระรามคืนนครอะไรมันอยู่ในนี้หมด
ครับ นี่แล้วก็ที่ขายไม่ได้คือหุ่นกระบอกเยอะมากเลยนะครับ
ฮะ
นี่ทั้งการขึ้นรูปขึ้นหุ่นนะฮะก่อนจะมาเป็นองค์
แต่ที่เยอะเนี่ยคือเรื่องเดียวหมดเรื่องตะเลงพ่ายหมด
โอ้ครับ
เรื่องอื่นนี่ยังเก็บซุกไว้ <laughs> ในอีกที่หลายที่เลย
<laughs> อันนี้ส่วนหนึ่งนี่ส่วนหนึ่ง
เรื่องนี้วันนี้ก็เปิดได้เราเปิดดูทุกอันเลยก็ได้
โอ้นี่ครับลองดูไอ้ตู้นะทั้งนั้นเลยดูเนี่ยหุ่นทั้งนั้นเลยครับดูฮะ หุ่นกับภาพเขียนภาพสเก็ตอาจารย์ต่างๆเนี่ยนะเห็นไหม
ฮะเนี่ย
โอ้โหสุดยอด ก็จะทั้งหมดเนี่ยที่เห็นนะครับอาจารย์จักรพันธ์ตอนนี้ก็เตรียมการเอาไว้จะไปทำพิพิธภัณฑ์เก็บสะสมแล้วก็จัดแสดง
ครับ
ให้ประชาชนคนสนใจงานศิลปะอยากจะสืบทอดจิตวิญญาณศิลปะ ของประเทศไทยนะครับ
ฮะ
ในฝีมือของอาจารย์จักรพันธุ์ โปษยกฤตนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณ ศิษย์เอกมือขวาครับพี่ต๋องครับผมครับพี่ต๋องครับสวัสดีครับ
แม่น่าเสียดาย เวลาหมดลงอีกแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้มีความสุขกันทั้งวัน ลาไปก่อน สวัสดีครับ